เป็นคนเนรมิตทุกอย่างเป็นคนบันดาลทุกอย่างพระองค์ทรงเนรมิตทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้าแยกความมืดออกจากความสว่างแยกแผ่นดินออกจากแผ่นน้ำทรงทำทุกอย่างสร้างมนุษย์สร้างทุกอย่างเปิดขึ้นหมดแต่คำถามคือสร้างมาเพื่อในเมื่อสร้างมาต้องมาแก้ไขความทุกข์แสดงว่าพระเจ้ามีความชำรุดนะเพราะพระองค์ต้องกลับมาแก้ไขความชำรุดที่พระองค์สร้างไว้ เพราะเวลาอะไรมนุษย์สร้างมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาด้วยความละเอียดละออด้วยความรักแต่บอกว่าความรักแต่กลับจะแยกมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่รักพระองค์เนี่ยทั้งทั้งที่พระองค์เป็นคนสร้างมาเองเราบอกอภัยนะพระเจ้าอภัยให้แต่กลับจากการมนุษย์ที่ไม่เชื่อพระองค์เนี่ยลงนรกหมดเลยนิรันดรแต่การเฉพาะมนุษย์ที่เชื่อพระองค์เนี่ยขึ้นสวรรค์นิรันดรถ้าจะยุติธรรมตั้งแต่แรกถ้าจะรักตั้งแต่แรกควรจะอะไรอย่างอาจารย์แชมป์ยกตัวอย่างว่า ลูกเมื่อทำความเลวความชั่วทำความบาปสุดท้ายแล้วเนี่ยพ่อต้องไปประกันตัวเสมอเพราะอะไรเพราะมีความรักให้กับลูกอ้าวแล้วพระเจ้าเอาความรักไปได้แล้วสุดท้ายไม่ประกันตัวแล้วนู่นลงนรกเลยเพราะอะไรไม่รักแล้วนิรันดรแล้วเพราะอะไรไม่เชื่อฟังพระเจ้าสุดท้ายแล้วคำถามคือแล้วพระเจ้าจะสร้างมนุษย์มาแต่แรกทำไมถ้ามันง่ายขนาดนั้นถ้าง่ายขนาดนั้นแล้วจะมีมาเพื่ออะไรจะมีความทุกข์ทำไมทำไมเราต้องมาชดใช้อะไรมากมายขนาดนี้ทำไมเราต้องมารับวิบากกรรมอะไรมากมายขนาดนี้ทำไมเราต้องมาทุกข์ร้อนน้ำตาไหลร้องไห้จะเป็นจะตายสุดท้ายเดี๋ยวจะกลับไปที่อะไรกลับไปที่ว่าก็มนุษย์สร้างมาด้วยอย่างความสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว อ่าแล้วสุดท้ายแล้วเป็นอะไรเป็นไปเพื่อ อ่ามนุษย์ไปทำบาปเองไปทำชั่วทำเลวเอง ก็แล้วสร้างมาทำไมถ้าในเมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วสร้างทำไม ตัวเองกำลังจะทำสิ่งนี้มันจะนำไปซึ่งความชิบหายของเขามันจะนำไปซึ่งความผิดพลาดของเขาเขาเห็นชัดเจนว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นคำถามคนที่มองเห็นโทษอยู่แล้วจะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่ออะไรในเมื่อเห็นความชำรุดเห็นข้อบกพร่องเขาย่อมไม่สร้างในสิ่งนั้นขึ้นมา เขาหันไปหาความสมบูรณ์แบบแต่ถ้าเราเห็นความสมบูรณ์แบบแล้ววันหนึ่งข้างหน้ามันจะไม่สมบูรณ์แบบนะคำถามสร้างเพื่อก็ในเมื่อถ้าสมบูรณ์แบบต้องสมบูรณ์แบบนิรันดรเหมือนสวรรค์นิรันดรสวรรค์นิรันดรเป็นที่พำนักของพระเจ้าจะอยู่ชั่วนิรันดร์เป็นสวรรค์อันบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นสวรรค์นิรันดรเป็นสวรรค์อันไม่มีความบกพร่องไม่มีความชำรุดคำถามทำไมไม่สร้างแบบนั้นให้มนุษย์มนุษย์จะอยู่จะได้อยู่แบบไม่มีข้อบกพร่องไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีความเลวความชั่วไม่มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายทำไมต้องให้มีการเกิดการแก่การเจ็บการตายก่อนถึงจะไปหาสถานที่อนิรันดร์ได้ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกโดยให้ลูกเนี่ยต้องไม่ผิดหวังกับสิ่งใดเลยนี่เรียกว่าความรักที่แท้จริงแต่คำถามทำไมเราถึงสร้างสวรรค์นิรันดรไปรอไปรอก่อนตอนนี้ทดสอบไปก่อนใช้ไปก่อนทดสอบไปรับผลการกระทำไปไปคำถามคือทำไมต้องมีเหตุปัจจัยอะไรแบบนี้พระพุทธเจ้าจึงยิ่งรับรองชัดเจนกับหลักเหตุผลที่ตอบออกมาว่า นี่แหละเรียกว่าหลักสัจจะความจริงเพราะอะไรไอ้สิ่งเหล่านี้มันยังไม่จริงไงนิพพานไม่ใช่การดับหายไปแต่นิพพานเรียกว่าการดับเย็นเป็นสภาวะธรรมที่มีอยู่มีอยู่แต่ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีร้อนเย็นอ่อนแข็งไม่มีหนาวไม่มีร้อนไม่มีการเกิดปรากฏไม่มีการเสื่อมปรากฏไม่เมื่อตั้งอยู่ไม่มีสภาวะอื่นใดปรากฏนี่คือนิพพานเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดมากว่ากุศโลบายในการไปบวชโกนหัวอย่างนี้ยุ่งวุ่นวายกันใหญ่เลยคำถามคือ พวกเราพยายามยกมาว่าอะไรการเกาะชายผ้าเหลืองพ่อแม่เนี่ยนำไปสู่สวรรค์ได้โอ้ยากจังเลยไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าการบวชพ่อแม่จะได้บุญคนบวชสิเขาต้องได้บุญของตัวเขาเองเขาย่อมปฏิบัติธรรมการบวชการบรรพชาอุปสมบทเขาต้องไปสร้างเหตุปัจจัยถ้าเขาสามารถสร้างเหตุปัจจัยของตัวเขาเองได้เขาย่อมบรรลุธรรมได้แต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาย่อมบรรลุไม่ได้เราเรียนหนังสือทุกคนเรียนหนังสือถ้าตัวเองไม่ตั้งใจอ่านหนังสือไม่สร้างกายกระทำทางกายทางวาจาทางใจในหลักสูตรของการเรียนหนังสือของตนเราจะสอบตกไหมย่อมสอบตกเราจะสอบผ่านได้ไหมย่อมสอบผ่านไม่ได้เพราะอะไรไม่สร้างเหตุปัจจัยของตัวเองการที่เราจะสอบได้ไม่ใช่เพราะเทพเทวาหรือพระเจ้าดลบันดาลแต่เราสอบผ่านได้เพราะการกระทำของเราเองด้วยการตั้งใจอ่านหนังสือเราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้ด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตัวเราเองไม่ใช่เพราะมีเทพเทวาหรือพระเจ้าบันดาลแต่นั่นคือการกระทำของเราเราทำเราต้องได้ผลเราขวนขวายเล่าเรียนหนังสือคนตั้งใจย่อมสอบผ่านคนไม่ตั้งใจไม่มีทางสอบผ่านเพราะอะไรไม่มีผลของการกระทำของตนดังนั้นการไปบวชไม่ใช่ว่าทุกคนต้องบรรลุธรรมหรือทุกคนต้องไม่บรรลุธรรมแต่ต้องกระทำตามเหตุปัจจัยของตัวเองให้ได้เมื่อ